ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ยังจำกันได้ไหมเมื่อประมาณ 3-4 หรือ 5 เดือนที่แล้วอะผมบอกว่าถ้าครบ1000 ซับแล้วผมจะมีของแจกใช่ไหม แต่ว่าถ้าจะแจกเลยมันก็จะง่ายไปนะครับทุกคนผมก็เลยมี เขาเรียกว่าอะไรอะการคัดเลือกบุคคลที่จะแจกเงิน ผมจะให้รางวัลเป็นเงินนะเพราะผมไม่รู้จะซื้ออะไรให้ช่วงนี้ก็ไม่อยากออกไปตลาดนะครับเพราะว่าโควิดนะเนาะ ก็เลยจะให้เป็นรางวัลเป็นเงินแทนก็จะให้ทั้งหมด3รางวัลนะครับรางวัลแรกรางวัลที่1ก็จะให้ 1,000 บาทนะครับ รางวัลที่2 700แล้วก็รางวัลที่3 500ส่วนรางวัลที่7ถึง10ผมจะให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ อุปกรณ์ดูแลรถก็แล้วกัน อาจจะเป็น น้ำยาเคลือบสีน้ำยาเช็ดขัดเงาอะไรเงี้ยครับประมาณ 200-300 อีก7รางวัลนะครับ ก็ ง่ายๆเลย ใครที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูคลิปผม มาตั้งแต่ตอนนู้น ก็คงจะพอรู้ว่าเราทำเกี่ยวกับรถใช่ไหมแล้วผมเองก็มีความชอบเกี่ยวกับรถ ก็อยากให้ทุกคนนะครับแชร์คลิปนี้ไป หน้าเฟซของตัวเอง แล้วก็ พิมพ์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเม้นให้คอมเมนต์สิพิมพ์รายละเอียดประมาณว่าทำไมถึงดูคลิปช่องผมแล้วก็ ทำไมถึงชอบ bigbike จากนั้นนะครับก็ Copy Link นะของที่คุณแชร์ไปอ่ะแล้วก็ที่โพสต์ไว้อ่ะเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะครับ แล้วก็เอาไป ส่งลงไปในลิงก์ด้านใต้ที่ผมจะพิมพ์ไว้นะเป็นลิงก์ของ Google เอาไปไว้ให้กรอกข้อมูลก็กรอกใส่ลงไปความคิดเห็นไหนโดนใจนะครับ1 ถึง 10เดี๋ยวผมจะเรียงแล้วจะเอามาบอกอีกทีนึง แล้วก็จะเป็นติดต่อไปส่วนตัวแล้วก็จะโอนตังให้หรือว่าส่งของถามที่อยู่อะไรอย่างนี้ให้นะ ก็นั่นแหละครับ แชร์คลิปนี้ไป แล้วก็เขียนว่าทำไมคุณถึงดูช่องผม แล้วก็ ทำไมถึงชอบ bigbike นะครับ แล้วก็ Copy Link ที่แชร์ที่ไม่ใช่ที่แชร์ Copy Link ที่คุณโพสต์ไปแชร์ครับ แล้วก็เอาไปส่งใน Google Drive ลิงก์ด้านล่างที่ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ นั่นแหละครับความคิดเห็นของใครที่ผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยโอเค ผมก็จะติดต่อกลับไปแล้วก็จะมอบของรางวัลให้นะครับนะ โอเคครับ ก็เรื่องราวคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากดูขับรถเล่นแบบ เร็วๆบ้าๆก็รอก่อนเนาะช่วงนี้มันไม่ค่อยมีเวลานะครับ ตอนนี้ก็กำลัง เดินทางกลับจากทำงานนะครับ ส่วนน้องๆคนไหนที่ แบบว่า มีความฝันอยากจะมีรถ bigbike นะ ก็เดี๋ยวจะทำวิธี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือส่วนตัวผมอะครับเป็นคนที่ ลงทุนอะไรพวกนี้หาเงินจากการลงทุนได้หลายๆด้านนะก็เลยเดี๋ยวจะเอามาแชร์แล้วสำหรับใครที่แบบอยากหารายได้เพิ่มสำหรับแบบว่า อยากมีรถเป็นของตัวเองเนาะผมว่าทางนี้ก็น่าจะ work แหละก็เดี๋ยวเอามาพูดมาแชร์กันแล้วกัน ไม่ใช่เว็บพนันแน่นอน 100% ครับผม เป็นการลงทุนที่เป็นการลงทุนจริงๆรถเยอะจังเลย ก็เดี๋ยวเอามาแชร์นะทุกคนนะเอาเป็นคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะเยอะเดี๋ยวมันจะไม่น่าดู โอ้ยเด็กน้อย นั่งข้างหน้า เสียวน้องตกจังเลยทุกคนนะ โอเคครับผมงั้นคลิปนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณ มาให้ทำกิจกรรมสนุกสนุกกันจริงๆก็ไม่เสียหายอะไรนะ <laughs> แค่แบบว่าแชร์ไปเฉยๆ อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมครับอยากให้แสดงความคิดเห็นของตัวเองออกมาว่าทำไมถึงชอบ bigbike อะไรประมาณนั้น โอเคครับงั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายสิกันแล้ว ไปแล้ว